Life B ข่าวชั้นเลิศ
กลับสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ ช่วงข่าวชั้นเลิ
เย้มาเริ่มมาที่ข่าวแรกของเราในวันนี้ก่อนเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งพี่เป๊กผลิตโชคแล้วก็หนุ่มอะตอมชนะกันด้วยนะครับกับการได้ไปรับรางวัลนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมากับงาน
ศ
Nine Entertain 2017 ครับ
ค่ะและหนุ่มเป๊กเนี่ยนะคะได้รางวัลขวัญใจมหาชนด้วยค่ะซึ่งจะบอกว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตเขาด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้มีคนตามแค่100นะไปไหนมาไหนเนี่ยมีคนตามเป็นพันค่ะ
โอ้ครับ โอ้โหสุดยอดมากๆตอนนี้เห็นจริงๆไปร้องเพลงที่ไหนนี่คนตามกันถ่ายรูปกันนะฮะแต่ว่าหนุ่มอะตอมของเราเนี่ยนะครับก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะคว้ารางวัลศิลปินเดี่ยวแห่งปีไปครอบครองด้วยเช่นกันซึ่งในงานนี้เองเนี่ยหนุ่มอะตอมของเราเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเนี่ยสร้างเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันเสมอมา
ใช่ใช่ แต่พี่เต๋อหนูก็อยากรู้ความรู้สึกของเขานะเหมือนกับว่าพี่อะตอมเนี่ยตั้งแต่ติดตามมาเนี่ยได้รางวัลเยอะมาก
ครับ
แล้วรวมถึงพี่เป๊กด้วยว่าครั้งแรกของชีวิตได้รางวัลขวัญใจมหาชนค่ะ
ครับ
อยากรู้สิอยากรู้
นี่อยากรู้ใช่ไหมฮะ ไปถามเขากันเลยครับผม
เท่าที่จำได้น่าจะประมาณ8รางวัลตอนนี้ ปีนี้7ครับ ปีนี้เป็นปีที่ได้รางวัลเยอะที่สุด ก็จริงๆเราทำงานมาประมาณ 2 ปีกว่าๆครับ ก็ปีนี้ ได้มาจาก JOOX Music Award 5 รางวัล แล้วก็ล่าสุดเพิ่งได้จาก Nine Entertain Award ยิ่งสำหรับ Nine Entertain มันเป็นรางวัลสำหรับคนบันเทิงทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นรางวัลใหญ่รางวัลที่ค่อนข้างทรงเกียรติมากๆ ขอบคุณทุกๆที่ให้รางวัลผม แล้วก็เห็นคุณค่าในงานที่ผมกับทีมงานทุกคนทำออกมาขอบคุณมากๆครับ
ตั้งแต่ทำเพลงมานะครับกับ Grammy นะครับ 12 ปีแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกที่ได้ครับ ก็ช็อกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็น รางวัลที่ใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ จริง ๆ เราก็ แบบว่าไม่ได้มีผลงานอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย จน พอเขาประกาศชื่อเราเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยก็แบบช็อกนิดหน่อย
Life B จาก GMM Bravo ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:45 ทางช่อง GMM 25